สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความร้อนแรงนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้ไม่ใช่มีเฉพาะในยูเครนไม่ได้มีเฉพาะในตะวันออกกลางนะครับ มันมีหลายจุดเลยนะครับอย่างคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึงนะครับในซีเรียเนี่ยก็มีโอกาสเผชิญหน้านะระหว่างโดรนนะของสหรัฐเนี่ยกับทางเครื่องบินรบรัสเซีย ทางด้านแปซิฟิกนะครับก็เริ่มมีการซ้อมรบถี่ขึ้นนะครับของรัสเซียกับจีนนะครับซึ่งก็จะมีไปกระทบโดนนะพันธมิตรของสหรัฐด้วยนะครับก็ดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน การเอาคืนทางทะเลของปูตินและสีที่ท้าทายรัสเซียและจีนนะครับปล่อยเหล่าเรือรบนะใกล้บรรดาน่านน้ำญี่ปุ่น รัสเซียจีนยกระดับการซ้อมรบใกล้พันธมิตรสหรัฐกองกำลังทางทะเลของรัสเซียจีนล้อมญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับ ยกนะความห่วงกังวลต่างๆนะครับเหนือการซ้อมรบรอบเกาะ บรรดากิจกรรมทางทะเลต่างๆของรัสเซียและจีนนะครับได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในแปซิฟิกตะวันตก รัฐบาลนะครับของญี่ปุ่นได้รายงานบรรดาการซ้อมรบนะครับเป็นวงกว้างใกล้กับบรรดานะเส้นทางทะเลของญี่ปุ่น การเคลื่อนไหวนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะทะลุผ่านบรรดาช่องแคบนะครับอย่างมิยาโกะนะโอซูมินะซึชิมะแล้วก็ซึการุ ญี่ปุ่นนะครับเผชิญหน้าบรรดาข้อพิพาทต่างๆกับรัสเซียเหนือหมู่เกาะคูริลนะครับแล้วก็กับจีนเหนือหมู่เกาะนะเซนกากุ ญี่ปุ่นนะครับยังได้แบ่งปันนะครับเขตแดนนะทางทะเลกับเกาหลีเหนือรวมถึงความห่วงกังวลต่างๆทางความมั่นคงนะครับภูมิภาคอีกด้วย ในเดือนมิถุนายนนะครับนาวีญี่ปุ่นเนี่ยได้สกัดกั้นนะครับ14กองเรือที่ประกอบด้วยเรือจำนวน27ลำจากรัสเซียและจีนในเดือนพฤษภาคมนะครับญี่ปุ่นได้สกัดกั้น4กองเรือและในเดือนเมษายนนะครับกองกำลังทางทะเลของพวกเขานะครับก็ได้สกัดกั้น7กองเรือ ในวันศุกร์นะครับกองเรือแปซิฟิกของรัสเซียได้บรรลุผลสำเร็จสมบูรณ์หนึ่งนะครับของการฝึกฝนซ้อมรบเป็นเวลา10วันนะรอบญี่ปุ่น การซ้อมรบนั้นนะครับได้รวมถึงบรรดาเรือ40ลำเช่นเดียวกันนะครับกับอากาศยานรบและก็เฮลิคอปเตอร์ต่างๆ กองเรือแปซิฟิกของรัสเซียนะครับถูกตั้งอยู่ในเมือง โฟคิโนนะครับที่เป็นเขตหวงห้ามนะครับไม่ให้เข้าถึงกองเรือนะทะเลตะวันออกของจีนนะถูกตั้งอยู่นะในนิงโบและกองเรือนะทะเลเหนือของพวกเขานะครับก็อยู่ในชิงเต่า ทั้งคู่นะครับอยู่ในชายฝั่งนะทางตะวันออก นะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้นะมีการเตรียมมีการซ้อมรบไปทั่วโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนะแถวแถวที่เราเห็นนะครับนะในเมดิเตอร์เรเนียนในมหาสมุทรแปซิฟิกในมหาสมุทรแอตแลนติกนะที่ตึงเครียดกันอยู่ในขณะนี้นะในยูเครนนะซึ่งเดี๋ยวเกาหลีเหนือจะส่งทหารก็ไปช่วยรัสเซียนะครับความตึงเครียดชายแดนนะครับระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์นะการโจมตีนะเป็นรายวันทีเดียวนะครับของฮูตีในทะเลแดงในทะเลอาระเบียเนี่ย นะวันนี้ก็มีข่าวซ้อมรบแล้วนะรอบๆนะครับเรียกว่าเกาะญี่ปุ่นนะโดยกองเรือของจีนและรัสเซีย ซึ่งซ้อมถี่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามข่าวก็บอกว่า นะเฉพาะในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับมีเจอทั้ง 14นะกองเรือนะของจีนและรัสเซียเนี่ยนะผ่านเข้าไป นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีนะบางเดือนก็มี 7กองเรือบ้างนะบางเดือนก็มี 4 กองเรือบ้างนะครับแต่ว่าถี่ขึ้นถี่ขึ้นก็คงไม่มีใครยอมใครแล้วครับต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ